ผมรักพวกเขามากพี่
อืม
ผมรักแฟนๆของผมมาก ผมบอกพวกเขาตลอด ผมบอกทุกคนตลอดว่าผมแบบผมรักเขาแล้วผมก็ส่งกำลังใจเสมอหมายถึงว่า คือชีวิตมันคือการ give and take อะพี่ เขาส่งพลังมาให้เรา
อืม
เราก็พยายามจะส่งพลังให้เขาได้มีแรงที่จะใช้ชีวิตในวันต่อๆไป เหมือนที่เขาทำให้ผมเลย
อืม
บางทีก็ ผมก็พยายามจะ คือการมาเจอกันของเรากับแฟนๆนะครับ มันไม่ได้เจอกันบ่อยหรอก ไม่ได้เจอกันทุกวัน เราก็ได้เจอกันตามงานตามโอกาสต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่มาเจอก็พยายามที่จะ ให้เราได้มีความสุขที่ได้ใช้เวลาด้วยกัน อย่างที่บอกมันไม่ได้เจอทุกวัน แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
<laughs> รู้สึกว่าตัวเองฮอตมากขนาด
ไม่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนคนเดิม
อืม
คนธรรมดาคนเดิมที่ เป็นนักแสดงธรรมดาธรรมดาที่อยากจะตั้งใจทำงานและสนุกกับมันได้ในทุกวันแค่นั้นเลยครับผมว่ามันอาจจะเป็นคนละเรื่องกับความเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยชื่อเสียงเป็นปัจจัยภายนอก
อืม
มันไม่อยู่ตลอดไปครับ ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปเป็นยังไงพี่เป็นคนแบบเนี้ยแต่ว่าผมต้องเปลี่ยนไหมครับผมแค่
<chuckles>
enjoy กับ
อืม
ทุกวันที่ผมเจออะไรอย่างเงี้ย
มันอืม
มันไม่ใช่ช่วงเวลาของการดึงตึงอะ <chuckles> พี่แบบว่า
อาๆๆๆ
มันเป็นช่วงเวลาของการที่ต้อง ตั้งใจทำงานให้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อรักษามาตรฐานของงานไว้
อืม อืม อืม
ขอบคุณมากๆที่เขาเป็นกำลังใจแบบ
อืม
กำลังใจมันสำคัญนะพี่กำลังใจ มันคือความหวังทุกคนทุกคนต่างหวังว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้เสมออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ผมขอบคุณ อยู่เสมอใช่อย่างที่บอกอะเนี่ยผมมาเจอแฟนๆทุกคนอะ
อืม
เหมือนแบบพี่มันเหมือนการแบบ เปิดเทอมวันแรกอะเฮ้ยเพื่อนไม่เจอตั้งนานนะอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งมันแบบคึกคักวิดไว้กระตู้วูกันอะไรอย่างเงี้ย
อา <chuckles> คือยังรู้สึกสนุกกับการแบบว่าเฮ้ยมาเจอคนไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้ฉันเจอคนเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ คือมันแค่เหนื่อยจากการนอนน้อยแต่ไม่เคยเหนื่อยจากการเจอทุกคนเลยครับเจอแล้วยิงมุกใส่กันตลอด
อาๆ อา <chuckles> ขอสักมุกสิ
โอ้โห เร็วซะด้วย นอนน้อยอยู่ช่วงนี้ครับ
<laughs> อ้าวก็เห็น <laughs> ก็เห็นบอกว่าเฮ้ยโดยปกติยิงมุกเออ
อ๋อใช่ใช่พี่ต้องส่งมาก่อนเดี๋ยวผมเล่นกลับ